พี่น้องมากินตำบักหุ่งนำกันจ้าตำซั่วขนมจีนเบิ้งปลาแดกข่อย <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องที่บ่กินปลาแดกนะจ้าสาวธิดามักกินปลาแดกจ้า สีกปลาแดกตอนจ้า มาจ้ามื้อนี้บ่มีผักจ้าบ่ได้เตรียมผักมานำ กินจังใดก็บ่เบื่อจ้าตำบักหุ่งกับตำซกเล็กมีฮอดขนมจีนกับน้ำปลา เอาไว้กินแก้เผ็ดจ้า ยำไว้จนว่าอืด กินบักเขือเทศจ้ะ บักเขือเทศหน่อยหวานหวาน ช่วงนี้บักเขือเทศถูกแล้วจ้ะ งามงามบักเขือเทศ อืม บักเขือเทศหวานหวาน มาเด้อพี่น้องมากินตำขนมจีนนำกัน มื้อนี้ดาบ่ได้ใส่ไมค์จ้ะลืมชาร์จแบต แซ่บคือเก่าจ้ะ บักเขือเทศหวานหวาน บักเขือเทศหวานอีหลี สิว่าตำก็บ่แม่น คลุกใส่พริกผง ใส่พริกผงใส่ปลาแดกใส่บักนาวบักเขือเทศผงชูรสส่ำเนี่ยเอ้ยชูรสก็บ่ใส่เพราะว่าปลาร้าเราซื้อมามันนัวอยู่แล้ว มักกินหลายมักตำบักหุ่งว่ามันกินซุคาบ ฉีกปลาแดกจ้า ปลาแดกได้มาใหม่นัวนัวแซ่บคักพี่น้อง ขออภัยคนที่บ่ฉีกปลาแดกเด้อจ้า ขอโทษขออภัยเพื่อนๆที่บ่กินปลาร้าอืมแซ่บนัวคักค่ะแซ่บอีหลีพี่น้องปลาร้าให้กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะแฮ่งสิแซ่บมักสีกปลาแดกลืมเอาจานมาใส่เอากลางไว้นี่ก่อนลืมเอาจานเอาทิชชู่มาใส่เสียงแทรกจักหน่อยเด้อจ้าเขาเจ้าอั่นบ้านอยู่ใกล้สหกรณ์หมู่บ้านเพิ่นกำลังประชุมหมู่บ้านกันจ้าอู้กลางหลายแซ่บเท่านี้ก็นะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า